สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้จะกล่าวในพระคัมภีร์สดุดี129นะครับข้อที่1ถึงข้อที่8นะครับผมให้หัวข้อนี้ว่าขอทรงช่วยกู้จากคนชั่วในพระคัมภีร์ตรงนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับแต่พระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึงพระเจ้าได้ทรงตัดเครื่องจำจองจากการเป็นทาสนำพวกเขากลับมานะครับแล้วก็ดูแลชีวิตของพวกเขาในพระคัมภีร์ตรงนี้ได้กล่าวไว้ว่าเขาได้ให้ข้าพเจ้าทุกอย่างหนักตั้งแต่หนุ่มๆมาให้อิสราเอลกล่าวเถิดว่าเขาได้ให้ข้าพเจ้าทุกอย่างหนักตั้งแต่หนุ่มๆมาแต่เขายังเอาชนะข้าพเจ้าไม่ได้คนที่ไถก็ได้ไถบนหลังข้าพเจ้ากระทำรอยไถของเขาให้ยาวพระเจ้าชอบธรรมพระองค์ทรงตัดเครื่องจำจองของคนอธรรมขอให้บรรดาคนที่เกลียดชังซีโยนได้ขายหน้าและต้องถอยกลับไปให้เขาเป็นเหมือนหญ้าที่งอกบนหลังคาเรือนซึ่งเหี่ยวแห้งไปก่อนมันจะโตซึ่งคนเกี่ยวไม่เก็บใส่มือหรือคนที่มัดฟ่อนไม่เก็บไว้ในอกของเขาทั้งให้คนที่ผ่านไปไม่พูดว่าขอพรของพระเจ้าอยู่บนท่านทั้งหลายเราจะอวยพรท่านทั้งหลายในพระนามพระเจ้าในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับคำขอของคนที่เป็นผู้เขียนเนี่ยนะครับเขาได้บอกว่าอันสิ่งแรกเขาขอบคุณพระเจ้าสำหรับการช่วยกู้ในอดีตในข้อ1ข้อ2บอกว่าตั้งแต่เป็นหนุ่มๆมาซึ่งหมายถึงว่าก่อนจะเป็นทาสในอียิปต์เนี่ยนะครับตอนที่เขาไปเป็นทาสในอียิปต์ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าก็เคยปกป้องพวกเขาศัตรูคุกคามเขาอย่างหนักแต่พวกเขาเอาชนะข้าพเจ้าไม่ได้เราก็เห็นในหลายครั้งเนี่ยนะครับอิสราเอลเมื่อถูกคุกคามเขามองย้อนกลับไปพระเจ้าเป็นผู้คอยดูแลเขานะครับในข้อที่3ได้พูดถึงรอยไถซึ่งหมายถึงการกดขี่ข่มเหงการเฆี่ยนตีการจำจองที่ทำให้เราขมขื่นใจแต่คนเหล่านั้นก็เอาชนะเขาไม่ได้อิสราเอลผ่านสิ่งเหล่านี้มาตลอดเวลาแม้จะมีคนที่ข่มเหงพวกเขาในหลายครั้งแต่ไม่เคยเอาชนะพวกเขาได้ดังนั้นเองนะครับเขาจึงขอบคุณพระเจ้าสำหรับอดีตวันนี้เช่นเดียวกัน เมื่อเราเองนั้นเจอกับความทุกข์ใจที่เกิดขึ้นจากคนที่คอยทำร้ายเราขอให้เรามองย้อนกลับไปในอดีตและขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสำหรับพระพรที่พระองค์ได้ทรงประทานให้ในอดีตหันมานับดูพระพรของพระเจ้าว่าอดีตที่ผ่านมาพระเจ้าปกป้องเราอย่างไรคนที่ทำอันตรายก็ทำอันตรายเราไม่ได้อันที่สองครับขอทรงปกป้องจากคนชั่วในปัจจุบันนอกจากในอดีตเราขอพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในอดีตแล้วเราก็ขอในปัจจุบันว่าขอพระเจ้านั้นปกป้องเราพระคัมภีร์บอกพระเจ้าชอบธรรมพระองค์จะตัดเครื่องจำจองของคนอธรรมในวันนี้พระเจ้าจะตัดเครื่องจำจองของคนอธรรมด้านจิตวิญญาณก็เช่นเดียวกันก่อนเราติดตามพระเจ้าและเมื่อเราอยู่ในสภาพตอนที่มาถึงจุดหนึ่งเรากลับมาโดนเครื่องจำจองอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าก็จะจัดการตัดเครื่องจำจองเหล่านั้นออกไป นะครับเพราะพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจอดีตพระเจ้าเคยช่วยปัจจุบันพระองค์จะทรงช่วยต่อไปเพียงแต่เราเองนั้นจะต้องดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องต่อพระเจ้าพระองค์จะทรงจัดการคนอธรรมนะครับเราต้องถามตัวเองว่าเราอธรรมไหม ถ้าเราอาธรรมด้วยพระเจ้าก็จะไม่ช่วยแต่ต้องถามตัวเองว่าตัวเองชอบธรรมไหมถ้าเราชอบธรรมพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะอวยพร แล้วก็พระองค์ก็จะเป็นยังไงครับคนที่จัดการกับซีโยนก็คือคนที่จัดการกับเมืองที่ชอบธรรมเมื่อเขากลับมาชอบธรรมกับพระเจ้าพระองค์จะทรงปกป้องพวกเขาคนที่จัดการกับเขาจะต้องถอยไปและพระคัมภีร์บอกว่ามันจะเหี่ยวแห้งก่อนมันจะโตเหมือนกับต้นหญ้าหรือต้นคงต้นข้าวที่ปลูกบนหลังคาเรือนมันไม่เติบโตหรอกครับถ้าอยู่บนหลังคาเรือนแน่นอนว่าพระคัมภีร์บอกว่าคนที่เก็บก็จะไม่ได้รับพรจะไม่มีใครเก็บมาใส่มือเพราะว่ามันไม่ได้มีดอกผล ดังนั้นเองนะครับ คนที่เป็นคนชั่วพระเจ้าจะไม่ช่วยเหลือก็ต้องตั้งคำถามตัวเองอย่างที่ผมบอกนะครับพระเจ้าปกป้องเราแน่พระเจ้าจะอวยพรเราแน่และพระเจ้าจัดการคนชั่วแน่ถ้าคนชั่วชั่วจริงๆพระเจ้าจะจัดการแต่ถ้าเราชั่วเราก็โดนด้วยเหมือนกันและพระคัมภีร์ได้บอกว่าแม้คนเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็จะไม่ขอการอวยพรเหนือคนชั่วครับดังนั้นเองก็ขอพระเจ้าเมตตาพระเจ้าจะช่วยเหลือเฉพาะคนที่ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องถ้าดำเนินชีวิตอย่างชั่วร้ายพระเจ้าไม่ใช่เพียงแต่ไม่ปกป้องพระองค์จะไม่อวยพรเขาด้วย ต้องทำคำถามตัวเองอย่างที่ผมบอกนะครับเสมอๆเราดำเนินชีวิตอย่างไรกับพระเจ้านะครับอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ทรงช่วยเหลือในอดีตและพระองค์ช่วยกู้ในปัจจุบันพระองค์จะทรงปกป้องข้าหลายจากคนชั่วอยู่เสมอพระเจ้าข้าให้ข้าหลายดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมเพื่อข้าหลายจะเป็นคนหนึ่งที่จะได้รับพรจากพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า และข้าหลายจะเต็มไปด้วย ชีวิตที่ คนอื่นเห็นแล้วอยากจะอวยพรเขาพงหลายเหมือนกับพระคัมภีร์ตอนนี้ อย่าให้เป็นคนที่คนอื่นไม่อยากจะอวยพรจึงอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน